เฮ้ย เรียบร้อยเอาทางไอ้นี้สวิงไหนบ้า
สวิงอยู่ขาเจ้านั่นคือ
สวัสดีครับวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาพักผ่อนครับตกปลาน้ำทอนครับผม สัก สองสามชั่วโมงนะครับ ดูกันว่าเราจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับวันนี้ ไปลุยกันเลยครับ โอ้ยไรตีเลย
คุณนะจีบจีบนึงคุณนะตีไม่ได้หรอกเอาตีตี
โอ้
โอ้ยหน่วยกู
แม่งแกบังกี่โผมันนะ
โอ้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ เอาเก็บ
เจ็บค่ะ
จะใส่นี่โอ้ยบักห้าทอดบัง
ร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เห็นฟิวงี้บอกมันสี่สิบแล้วไอ้เนาะ
โอ้ยเนี่ยมันค้านี่อยู่เนาะมันค้าไปเบ็ดอยู่ป่ากับจิ๊บ เนี่ยไอ้ให้เฮ็ดจังไดสนาว
เรือมันก็เพิ่งแตกไอ้ ผ่าเรือเรือผ่าพอดีเนาะ นั่นดิ
อุ้ย
นั่นดิ
อุ้ย
โอ้
เรียบร้อย
กัดบ่ถือก
เด็ดตึ้งตามพอแล้วตึ้ง
อืม
เสื้อข่อยว่าจังว่าไม่เพื่อเพื่อ
กัดบ่ถือกัดบ่ถือ
โอ้โหช็อตอืม
กัดของผมนั้นเป็นตะตายนะคือว่าบดโตคุณ
อืม
เอียงกัดเอียงคางสะบัดพร้อมหมดหรอ อ๋อล้มพร้อมมันนี่ไปตีตรงว่าตรงกันตอนนี้ละ พายุล้มทางนี่ จับจ้องทุกคน
อยู่ใส่บุ ขัวบ่
เจ้าเขากลัวนี่นะ
ตาคุณเบาเด้อ มันคอกง่ายบ่ไรเก็ต
อืมอยู่ใส่แล้วปะ คอกน้ำไปใส่แล้ว
มันอาจจะหายแล้ว
เขาเป็นเลิกแล้วนะ เพราะแม่จีบไก่แล้วมั้งหันนะ
ต้องให้มันถึงแล้วค่อยจะกล่าวไปนะเทียมันสวนออกมาที่เมื่อวานนี่
พูน เรียบร้อย
ป่า
ตีไม่ฮอด
อืมใช่ละ
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยว เพื่อจิบคู่หันไปว่าเมียนซะนะ
โอ้ยโตจับโลเนี่ย
กัดสองเทื่อกัดบ่ถูก
เฮ้ยเรียบร้อยเอา เฮ้ย เรียบร้อยเอาไหม
อี
เนี่ยก็ปวดเสียงหายเลย
อี อี มามึง อีมา อ่า
เนี่ยวางบัตรเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวน้อย
อ่า
ตัวน้อย
เออตัวนี้ตัวน้อย
ว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้
เอาตังค์ไปตังค์เนี่ย
ทางไอ้นี้สวิงไหนบ้าน
แต่วิ่งอยู่ขาเจ้าน้ำจึก
ทางไอ้นี้สวิงไหนบ้าน
แต่วิ่งอยู่ขาเจ้าน้ำจึก
ปวดโอ้ยฟาดกระโหลก
เฮ้ยเฮ้ยทอดทอดมาเนี่ย
ซอด
ยกเลยยกเลย
นี่
อืมหนึ่งคอกสวยๆ พี่น้อง